ฝนตกแต่เช้าเลยครับวันนี้ เมื่อวานก็ตกทีหนึ่ง ตอนบ่ายตากผ้าไว้ เรียบร้อยเลย เช้านี้ดีไม่ได้ตากผ้า บรรยากาศฝนตกหลังห้องพักครับ ตอนแรกมีโปรแกรม ว่าจะออกไป ดูตามหาดต่างๆรอบๆภูเก็ต ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนใจกันหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอที่ประชุม กลุ่มอีกทีหนึ่ง
นี่ไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วันที่
จอดก่อนนะ มันคิด
20นะ
20ครับ20
โอ้
ว่าเรา
เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน
20 ทั้งวันนะครับวันนี้วันที่20 ทั้งวันเลยครับ
เขากำลังนั่งทานข้าวพักเที่ยงพอดีเลยเหมือนเราออก
อืม
ก็ ผ่านไปครึ่งวันแล้วเพิ่งมาเปิดคลิปนะฮะเนื่องจากว่าเราติดภารกิจ คณิตคิดในใจนะฮะ
ครอบครัว
เลขคณิตคิดในใจ โง่ซ้ายโง่ขวาโง่ซ้ายโง่ขวา
โง่ตรงข้าม โง่ตรงข้าม
เอ อ เจออะไรก็กินไหมล่ะมีมาเดี๋ยวนะ
อ้าว
ข้างหน้ามันจะมีอีสานรสเด็ดเนี่ย
เอากินอาหารแบบไหน
เอาก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ได้มั้ย
แล้วเราจะไปหาดใช่ไหม งั้นเราเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปแล้วกัน
อ่าใช่ อ่า
เจออะไรก็กิน
หรือจะกินข้าวมันไก่อะไรตรงซ้ายมือเราเนี่ย จอดตรงนี้แล้วก็เดินไปกิน
อ๋อร้านเดิมมาเหรอ
เอาเหรอ
ร้านเดิมมาเหรอ
มีหลายอย่างนะข้าวหมูกรอบ
<laughs> อ่าใช่ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
แล้ว ลงขึ้นรถ
ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวพี่
มาแล้วเดี๋ยวก็ปีฟาดเดี๋ยวโดน
มันหรือจะไปจอดตรงนู้น
มันจอดข้างหน้ามันไม่ค่อยดี
ใช่ถนนมันถอดไม่
เออใช่
เสี่ยงรถ
ได้ไง
ใช่
เฉียวอะไร
ไปกินข้าวมันไก่ตรงนี้ปะล่ะ
ตรงไหนอะ
ตรงข้ามเซเว่นอ่ะ
ร้านเดิม
ที่จอดมันได้เหรอ
เออ ได้เดี๋ยวกลับรถมา
ดูได้
วันนี้วันเสาร์รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
รู้อยู่
เอตตามอดเฟิร์ส
ขนมจีนตาดอกมะลิเหรอ
หิวมากๆลุงลิลุงลิ
ข้าวแกงลูกหมูปากพนัง
ก็
หรือจะตรงไปแล้ว
This is a Saturday.
หากิน
This is
อันนี้มะอ่าเนี่ย
not small the car.
นางดำข้าวขาหมูโอ้โหนั่นจอดมา ตรงไปแล้วหากินก็ได้นะลูก
มีข้าวหมูกรอบ ตรงไปเหรอ
เจออะไรก็กินก็ได้มะจอดซ้ายมือเงี้ย
นะ ก็นี่ไงเดี๋ยวเลี้ยวขวาไป
อ่ะ ตามใจ
เอาแม่เอาจะไปไหนแม่เอาแม่บอกมาเลย
ไม่มีเรื่อง
นี่หาไม่เจอ
คือเอาสะดวกที่ไม่ได้ไม่ต้องไอ้นั่นไง
อ๋อแม่จะได้แบบหนูว่าแบบไม่อยากให้ป้ากลับรถไงเวลาไปหาดไงทีเดียว
เออ เออ
จริง
ก็กลับรถหันหัวมาก็จะไปหาดได้หมด
โอเค
อ๋อโอเค
เออได้ทุกทาง
โอเคจ้ะ
เดี๋ยวทางเข้า ไอ้นั่นน่ะ ขึ้นเขาลงห้วย พอไปป่าตองนี่ก็โหดร้ายแล้ว ข้างหน้าน่ะเห็นรถกระปิบกระปิบ
ไหนวะ
เนี่ยรถก็ปิ๊บข้างหน้า
อ๋อโอเค
ร้านจีนจีนนั่นน่ะ
อืม
นี่
เนี่ยข้าวหมูกรอบรถเก่งเนี่ยตรงเนี้ยแหละป้า
บาง ตรงเนี้ยแหละ ได้ป่ะ
อยู่ติดคลินิกกายภาพบำบัดเลย
แป๊บนึงนะ โอ้ยหลุม
อ๋ออันนี้มันเป็นที่ซักผ้า
หลุมหลุมหลุมโอ้โอ้นั่นไง
ศาล
ได้
อ๋อ
เจ้า
ป่ะจอดได้ป่ะ
ร้านแชมพู
จอดได้ เดี๋ยวนะ
หรือจะถอย
ถอยหน่อยก็ได้ดิเตะ ปักปัก ปักอ่ะ อึ๊บอึ๊บ
อึบ
อึ๊บ
อึบอึบอัพ
จอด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 
อึบฮึบ
เนี่ยมันจะมีเด็กคอยพับคอยเก็บืให้แม่เอามาวางวางวางกันที่วันนั้นน่ะ
อ ออึบอืบ อืบ มอไซค์มีป่ะอยู่ข้างหลัง
โอเค
นี่
อืม
โอเค
ลงทางนี้นะหลง
โอเค
จ้ะ
ได้เวลาอาหารกลางวัน มาได้อีกหน่อย
ถอยได้อีกนะลูกนะถอยได้อีกนิดนึง
ข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ ขาหมูด้วย
เมนู
ไม่มาซื้อแหละ
เอาไปมาซื้อ
ฮะอ้าววันนี้ป้าไม่อยู่
เอาข้าวอะไรบ้างข้าวหมู
เอาข้าวหมูแดงหมูกรอบจานหนึ่งครับ อร่อยไหม
เดี๋ยวไปดูลำไย
อร่อยอ่ะอิ่มมาก
เออเขาคงไปดูกันแหละ
อืม
อิ่มมากกลับไปนอนเลยได้ไหม
เอา
อืมโอเคจ้าจ้าจ้า จ้าสวัสดีจ้า
เอาว่าไงฮะ
เออมันไม่ไปซักผ้ากันหรอ
นี่เราไป <coughs> หาดไหนก่อน
ผ่านป่าตองก่อนนะ
หาดป่าตองก่อน
เราเป็นชะโงกทัวร์
อืม
แล้วก็ผ่านไปให้ทุกท่านได้
ไปรอบเกาะเลยเปล่า
ยน ไม่ไหวฮะรอบเกาะ
ไม่ไหวฮะ
โน่นนะกลับทีอีกทีก็3 ทุ่มมาแล้ว
โอ้
อาบน้ำนอน
ไปแค่หาดที่อยู่ใกล้ๆกันก็พอ
ถ้าพี่อยากไปรอบเกาะพี่ต้องขับเองนะ
โอ้ไม่ไหว
<laughs> อะไรวะ
โอ้ไม่ไหว
เราไม่รีบแล้วอย่าให้แกแซง
ไม่รีบ ไม่รีบแต่ว่า ดูเลนขวาจะดีกว่า อ๋อคนละ อะไรเนี่ยสนามโคคาเหรอ
โอ้
โอ้
อ๋อ
โอ้น่าเล่นเว้ย
ใช่
วิวดู
โลคา
วิวดู
โอ้สนามโกคาร์ท
ไหน
อ่า
โกคาร์ท
MO บอกไว้ด้วย
อื
ขึ้นเขาแล้วนะ
Det kan de ju gärna göra om de vill, men jag måste det inte ha.
มันลำบากไงลงไปนั่ง
อืม
Ja.
ตัวเดินปวดหลังกัน
Det är inte bra för min rygg.
ต่อ
Ja.
หาดป่าตองหาดอะไรนะกำลน
ไม่ดีสำหรับหลังฉัน
หาดอะไร
เราก็ไปป่าตองแล้ววิ่งไปกะลน แล้วก็ต่อไปจากกะลนก็ไปกะตะน้อยกะตะใหญ่
โอ้โห
แล้วก็วนกลับ
อืม โอ้มีขึ้นเขาด้วยเหรอ
เดี๋ยวสุดท้ายจบตรงป่าตองเนี่ย
ขึ้นเขาฮะขึ้นเขา
เราข้ามเขาไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้ามเขาลูกนี้ไป
เอาครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เอารถน้ำที่เจอกันตรงแยกนะ
ใช่
ศาลเจ้า
อุ้ย
วัดดอยเทพ
เสียงอะไร
นิมิต
อ๋อ
อ๋อ อ๋อศาล
อ๋อศาลเขาปิดให้ศาลวัดดอยเทพนิมิตทักทายไงทักทายหรือเปล่า
ตกใจ ตกใจมาก
Ja, nu är det två skador uppe och
อย่าต่ำนะ ลงเขานะครับลงเขา
ตามอยู่ตามอยู่
ทางซ้าย
ก่อนยังไม่มีอะไรเลย
เนี่ยมีบ้านบนเขาที่ใครบอก
โอ้ขึ้นเลยครับ
มาผู้คนธรรมดา หมายที่แต่ก่อนมา20 ปีที่แล้ว 20 ปีที่แล้วฟังไม่ผิด
อืมอืม
ความเจริญ
อะไรอ่ะรถเสีย ขับรถเหรอ
Mm.
โอ้โห
ดูเมืองข้างหน้า
ป่าตองไงป่าตองก็เจริญเจริญก่อนก็
ตอนสึนามินี่หมดไปกี่
Leck mich am Arsch, da muss
น่าจะโดนมาหลายคนอยู่นะ
Fahren können da.
เข้ามาลึกอยู่เหมือนกันนะ
อืม
ตอนสึนามิ
ใช่อันเนี้ยน่าจะโดนหมดแหละมีตรงตีนเขาเนอะใช่
ลูก ลูกทัวร์ ลูกทัวร์ ลูกทัวร์อยู่หาดป่าตองโอ้โหแบบ โทรไงก็โทรแบบไม่ติดอ่ะ
อืม
แล้วก็แบบ
สัญญาณมันล่มอ่ะ
แล้วก็โทรหา agent ว่าให้ช่วยมาดูลูกทัวร์หน่อย agent เขาก็วุ่นวายนะเขาก็ลูกทัวร์เขาก็เยอะ
เขาก็โดนเหมือนกัน
สรุปนู่นลูกทัวร์สองคนที่อยู่หาดป่าตอง
อืม
ไปดำน้ำอยู่กลางทะเล
รอด
ก็เลยไม่รู้
ไม่รู้เรื่อง
ว่ามีสึนามิอยู่
ไม่มีคลื่น
เออ
กลับมาก็
กลับมาก็ร้องห่มร้องไห้เลยตกใจไง
งง เหรอ เหรอ
ตกใจ
โอ้
โอ้โห
เราก็โล่งอกไง เพราะว่าการเอาศพกลับเนี่ยแม่งวุ่นวายที่สุดแล้ว
โชคดีไปฮะ
อืม
ใช่ ไม่ก่อนต้องไปพิสูจน์อัตลักษณ์อะไรอีก
เออใช่
มันไม่น่าอยู่นะครับ
มันเจริญ
สมัยก่อนน่าจะเป็นแบบเมืองเล็กๆนะ
สมัยก่อนแถวนี้ไม่มีนะ
อืม น่าจะเป็น สวนยางสวนอะไรไปสวนมะพร้าว
สมัยก่อนจำได้ว่าริมหาดเนี่ย มีอยู่ที่ติดหาดเลยมีอยู่โรงแรมเดียว
อืม
อ่าซึ่งไปตรงกลางหน่อย
บ้านอันดามัน
กลาง
อืม
แล้วตอนนั้นอ่ะแบบข้ามโรงแรมมันจะอยู่ฝั่งซ้ายหมด
อืมใช่
แล้วก็มีถนนแบบพัทยาเลยโรงแรมฝั่งถนนกั้นแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นชายหาด
ถนนกั้น มันจะมี
แต่เดี๋ยวเนี้ยดูเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง ล่า
ดูเลยไม่ได้เหรอ
ล่าสุดที่ดูในคลิปอะแล้ว เอ้ยไม่ใช่ในคลิปสิที่เราแวะมาครั้งหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ครั้งไหน ปีไหน
มอไซค์น้องขอ
อู้อู้น้อง น้องขอ
ทาง
นี่ชื่อน้องนี่พี่เสยตูดหงายไปแล้ว
อ๋อ ดูในคลิป ก็เลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วเหรออะไร
อืม ดูในคลิปของคนอื่น
ใช่ มันต้องถ่ายรูป
อย่างว่า
โอเค
เราก็จะเดินเส้นนี้
อืม
เราก็จะมองไม่เห็นชายหาด
อืม
นอกจากเราจะเลี้ยวขวาก่อน
ตอนนี้เราอยู่เส้นที่รองเข้ามาเนี่ยใช่ไหมเส้นรองเส้นสอง
อ่าใช่เส้นสอง เออ เส้นเล่นเส้นชายหาดก็จะวนกลับมา
อืม
เหมือนจะสวน อืมเกาหลี
อืม
โอ้โห
หมอนวดเต็มร้านเลย
ซึ่งก็ไม่เห็นไม่รู้ไงว่า เออเขาจะมีร้านอะไรอยู่ริมหาด
หมอนวดเต็ม
ไม่ได้เจอหาดป่าตอง
ขากลับก็ได้นะขากลับย้อนกลับมา ไปสามหาดแล้วก็กลับมา เติมน้ำมันเปล่า
ไม่หรอก500 โล แต่ตอนแรกก็จะมาก็เลี้ยวขวาตรงเนี้ย เพราะว่ามันวันเวย์แล้วขากลับก็จะนี่
อ๋อได้ขากลับมาก็ได้เราก็จะได้ดู ไปสามหาดสี่หาด กะลน กะตะน้อย กะตะแล้วก็กลับ แต่กะตะน้อยเนี่ยไม่ได้ค่อยได้เห็น
โอ้นี่
หาดกะลน
น่ารักครับ
5 กิโล
อืม
นั่นนะ
โอ้สวย ถือว่า วันนี้มาชมเมือง
อืม
จะได้มาถึงภูเก็ต
เลี้ยวขวา
มีไอติมด้วย
อุ้ย
อุ๊ย
วงเวียนไอติม
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เขาอีกแล้ว
ถ้าถ่ายมุมสูงเนี่ย มันจะเป็นหาดกะตะ
บ้านใครก็ไปอยู่บนตีนเขา
หาดกะตะเว้าหนึ่งหาดกะลนเว้าหนึ่งแล้วก็หาดป่าตองเว้า
อืม
จะเป็นสามเว้าอะถ้าถ่ายจากมุมข้างบนเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
เนี่ย จะเป็นเว้าเว้าเว้า จริงนะเมอร์เมดเนี่ยยังอยู่หรือว่า โรงแรมเนี่ย เขาจะมีหาดเป็นของเขาเลย
โฟโต้โฟโต้ลงมา
อ๋อ
I want to know what he has in the car.
I want to know อ๋อ
Truck.
แล้วแบบขายอาหารในโรงแรม
ค่ะ
ก็จะพายเรือเหมือน
Es ist auf jeden Fall brennbar.
ตลาดน้ำแต่ก่อนตอนนู้นเลยนะตอนเปิดใหม่ๆแบบ
1075.
สวยมากอะแบบเออเราก็อยากจะ
Gas Utan.
ซ้ายมือเนี่ย
อ่า อืม
และขวามือ
อ่า
คือหาดที่ฝรั่งเขาจะมาอาบแดดกันตอน
อืม
On the beach, on the beach.
เย็นทารา
เส้น
หาด
ไม่แล้วจอดแบบ <laughs> ทางไอ้นี่เนาะ
เหมื
จะเลี้ยวเข้า
อนทางเข้าเขาอะ
ก้ำกึ่งเนาะเออกับไม่มันอยู่ก้ำกึ่งแบบทางลงไอ้นี่เลยอะ
ลุงก็รู้อย่าง
จอดแถวนี้ก็ได้มันมีที่จอดแล้วนี่มันเป็นสวนสาธารณะ
อ้าว
แต่ไปหน่อยก็ได้นะ ข้างหน้าน่าจะมีที่จอดอีกหน่อยตรงวงเวียนใช่ไหม
ใช่วงเวียน
เออ วงเวียนนั่นน่ะจุดเริ่มของหาดกะตะอากาลน เคยมาอยู่ครั้ง เมืองก็ขยายนะอีกหน่อย อีกหน่อยก็จะเป็นเกาะแบบ มารีซีฟู้ด
ไม่ได้แล้วนี่แค่นี้เองนี่ใช่ป่ะ
เออ
ไปไม่ได้
ไม่มีถนนอยู่
ทางเดินคนเดิน
รถมันเข้าไปนั่นไง
เมื่อกี้มีรถเข้าไปนู่นไง
อ๋อ อ๋อ
แน่
We are Russian.
ฝรั่ง ป้าโอ้มีที่จอดนะ เออจอด นู่นนะตรงนู้นนะ
นู่นนะเต็มเลย
เออไปจอดแล้วก็
โอ้โห
โอ้โห
Som sardin.
on the beach เนี่ย
โอ้โหคลื่นแรง
วันนี้จอดที่ไหนวะ
เออจอดเสียค่าจอดก็ได้ไม่เป็นไร
นี่ไงที่จอดรถ Yes
สึนามิ
คลื่นแรง
ซอยหน้าซอยหน้า Next
โอเคโอเค
โอเค
In
Yes
นิดหน่อยเชโต
good Yes
นิดหน่อยชาโด
นิดหน่อย shadow เอา
โอ้โหคลื่นแรงกันนะ
โอ้ยดูขึ้น
โอ้โ
โอ
คลื่นแรงจ้ริงๆ
ห
ยไปเล่นพาราเซลิงไป
อันเนี้ยเหรอ
เนี่ยพาราเซลิง
อ๋อ
ใครไม่กลัวความสูงก็ขึ้นไป
เหรอ
โอเค
ขึ้นไปข้างบนน่ะแล้วเรือมันก็จะพาวิ่ง
ทีเดียวผ่าน
อ๋อ
ด้านหลังระวังนะครับ
ครับ
มีนะแอ่งน้ำ
ระวังลงนะเจอน้ำ ต้นไม้อยู่ปะ
อ๋อ
อันนี้คือหาดกะลน
ใช่ค่ะ
ลงไปดูด้านล่าง
หาดกะรน คลื่นลมแรงนะดูดิ โอ้โห หมดเวลา ลูกทัวร์ ให้เขาเลื่อนมาหน่อยก็ได้ รถเขาจะออก
อ๋อยืนกวักมือกัน เลย
Do you want?
Yes.
โอเค ว่าชื่อก่อน
Thank you.
แอนนี่ซีฟู้ด
100 บาท
ไป
ก็
กะตะลูกไปกะตะ
กระตะไปไม่เปิดแมปนะไปเรื่อยๆ
ไม่เปิดนะอ่า
ก็ตรงอย่างเดียว
อ่าใช่ ก็ดูหาดแวะถ่ายรูปชะโงกทัวร์เราก็ถึงหาดกะตะนะฮะ ลงทางนี้ได้ไหมฮะ
ลงได้ป่ะหรือลงข้างโป
ได้ได้
ได้
กูจะได้ขยับละ
ลงทางนี้แต่ โบราณปิตัก
จะ
โกเวียสาบวย
ตอนนี้เรามาถึงหาดกะตะนะครับ
หาดกะตะแล้วยังมีกะตะน้อยข้างหน้าอยู่
อ๋อกะตะน้อยเหรอ
ไม่ใช่ ต้องไปข้ามเขาไปอีก
ไปหมดเวลาชะโงกทัวร์
มีที่จอดรถเหรอตรงนี้
หาดป่าตองหาดป่าตอง
ป่าตองบีช
เพราะวันนี้ป่าตองเล่นไม่ค่อยได้น้ำขุ่น
ใช่ค่ะ
อืม น้ำขุ่นมาก not beautiful
Nah.
ฝนเพิ่งตกหรือเปล่า
คลื่นแรงด้วย
สวัสดีครับ
เหมือนพัทยามะ
อืม
ใช่ตอนเกิดสึนามิอ่ะเข้าอ่าใช่
อืม
รู้สึกน่าจะไปแถว
ของเกือบญี่ปุ่นน่ะ ญี่ปุ่นสร้างไว้ให้อ่ะ สวัสดีครับ
ครับ
โอ้โหเปิดคลิปมาแบบตกใจ
เดี๋ยวแนะนำ
ใจ
ช่วงเย็นนะฮะก็พอดีเพื่อนสนิทที่สุดในชีวิตผม
ฮะ ครับ
สวัสดีครับ
ครับคบกันมาครึ่งชีวิตของแต่ละ
ครับ
ชื่อเจฟครับชื่อเจ
คน
ชื่อเจฟฮะ
ฟครับ เจฟฟี่ครับผม
เจฟฟี่นะฮะวันนี้เรามีเลี้ยงเล็กๆต้อนรับเจฟฟี่
ใช่ครับ
ครับ
มาร่วมทริปครอบครัวหรรษาด้วย
ครับ
ครับโอ้ขอบพระคุณและเป็นเกียรติมากๆเลยครับผม
ก็ อันนี้ก็หนึ่ง ในครอบครัวเหมือนกัน
ครับผม
ครับที่ได้เชิญมาทานข้าวเย็นด้วยครับ
โอ้
ครับก็ลูกชายคนที่สองของแม่เขา
ครับ
ใช่ไหม <laughs> เออยกมาแล้ว
It's not ini met mijn camera.
โอเค
มาเลยครับทุกคนมาครับมาดูมาทานข้าวเลยครับเอ้ยมาเลยครับมาไม่ต้องเกรงใจครับมาเลย
ชวนคนดูแล้ว
มาเลยครับเชิญครับเชิญ
วันนี้เรามีอะไรบ้างคุณเจฟ
กันแค่นี้แหละ
มีอะไรบ้างคุณเจฟ
นี่นะฮะทุกท่านฮะอันนี้นะครับ อันนี้คือ
ลาบหมู
เป็นลาบเป็ดเลยนะไม่ใช่หมูธรรมดาเป็นเป็ดแล้วกัน
เขาไม่เห็น
โอ้อันนี้ฮะไฮไลท์นะฮะนี่เป็ดนะเป็ดนี่มีเป็ดจริงๆ
กระดูกหมู
ระวัง
หมู หมู
ข้าว
โอ้มีหลายอย่างฮะตรงนี้
พริก ไก่
อืม
ไก่ ข้าวสุก
สุกแล้วได้ไหม กินกลับก่อนก็ได้
กินน้ำ ลองให้มันดูมี
อยู่รถเบื่อไหมเจ๊
อยู่รถเบื่อไหมเหรอครับแม่ เจฟ บอกเจฟต้องบอกว่าอยู่ตรงนี้มีความสุขมาก
อืม
เพราะเจฟได้ถ่ายรูปครับแม่
อืม
เจฟไม่ได้แบบว่า
ได้ทำงานที่เรารัก
ใช่ครับ ได้ทำงานที่ชอบอยู่แล้ว มันเลยไม่เบื่อ
อืม
อ้าว
อ้าว
อะไร
แล้วไงอ่ะ
เรื่องอื่นต่อดีโหอย่าให้เว้นช่วงดิ
คุณก็เสริมมาดิเสริม
อะไรวะ
นั่งรอฟัง
คุณก็ต้องเสริมดิเพราะคุณเป็นคนคุยเก่งอ่ะ
อะไรวะ
ก็อยู่ดีก็พอจบ
อ้าว
อ้าว
ก็นั่นแหละ
คุณไม่ผูกเรื่องอื่นผูกเรื่องอื่นมาด้วย
อ๋อแล้วคุณผูกไม่เก่งไง
เออแล้วแม่ทำงานเป็นไงบ้างครับ
อืม
ก็แม่เล่าให้ฟังแล้วกูลืม
เออเล่าแล้ว
แล้วเดินทางยังไงครับ
เดินทางไงครับแม่เอาต้องเอาเดี๋ยวถามเองนั่นแหละโอ้โห
เออ ก็ให้มันต่อเนื่องไง
อะไรวะ ยุ่งอะไรกับเขาเนี่ย
เอาลุงนกสำลักลุงนกสำลักใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน ที่คุยน้อยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเราเห็นไฟแดงๆ record อยู่ไง
อืม
มีหลักฐานนะ
มีหลักฐานนะ